เป็นทหารได้อะไรมากกว่าที่คิด ถ้าไม่เสียชีวิตภารกิจก็ยังคงดำเนินต่อ ตามสัตย์ปฏิญาณที่แบกรับไว้ด้วยศักดิ์ศรี สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับการสปอยหนังกันอีกเช่นเคย กับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Dead Snow สอง Red versus. Dead หากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย และไปติดตามพวกเราทุกช่องทาง ทั้งแฟนเพจ Facebook และ Instagram เรื่องราวของมาร์ตินที่ฟันฝ่าชีวิตมาถึงจุดจบ แต่นั่นไม่ใช่คราวจบของชีวิต หลังจากที่เขาแพ้พ่ายเสียเพื่อนและคนรักไป รวมถึงแขนขวาที่เขาต้องสละมัน คิดว่าตนจะรอด แต่ยังมีเหรียญทองติดอยู่บนรถ นั่นทำให้พันเอกตามล่าเขาอย่างไม่ลดละ รวมถึงทหารอีกมากมาย ที่มาลายล้อมรถของเขา ในขณะที่เขากำลังโดนรุมถึง พันเอกก็ล็อกคอเขาเอาไว้ มาร์ตินตะเกียกตะกาย บิดสวิตช์สตาร์ทรถและใส่เกียร์ขับเคลื่อนลากศพของทหารมากมาย แต่พันเอกยังไม่ยอมปล่อยมือจากเขา มันจะอะไรนักหนาวะกับเหรียญทองแค่เหรียญเดียว ด้วยความฉลาดของมาร์ติน เขาเห็นรถบรรทุกที่สวนมา เลยเบียดเข้าไปใกล้ๆทำให้พันเอกโดนชนลอยและลิ้ว แต่มือของพันเอกก็ยังติดอยู่ในรถ มาร์ตินเก็บเหรียญทองเหรียญนั้นเลยโยนทิ้งไป หวังว่าครานี้ชีวิตตนจะรอด ในส่วนของพันเอกถึงแม้จะโดนรถชน เขาก็แค่สลบไป คนขับรถบรรทุกเห็นคนนอนแน่นิ่งก็รีบมาปั๊มหัวใจ เพราะว่าเกรงกลัวความผิดตนก่อนจะผายปอด หารู้ไหมว่าการประกบปากในครั้งนี้ มันต้องแลกมาด้วยชีวิต พันเอกไม่สนใจใดๆ เขาเพียงแค่ต้องเก็บเหรียญทอง เพื่อรวบรวมสมบัติของชาติ ในส่วนของมาร์ติน หลังจากที่ต่อสู้อย่างเหน็ดเหนื่อย ร่างกายของเขาอ่อนแรง เลือดไหลออกมามาก จนทำให้สติสตางค์เริ่มเลอะเลือน แต่ก็ต้องขับไปตามเส้นทาง เพื่อไปหาความช่วยเหลือ แต่ด้วยสภาพร่างกายที่ย่ำแย่ ก็ทำให้เขาสลบไป นั่นทำให้รถตกลงเหว มาร์ตินคงเป็นผู้เดียวที่ทราบเรื่องเกี่ยวกับซอมบี้นาซี และดูเหมือนว่าพันเอกได้เห็นเป้าหมายใหม่ เพราะเขาไม่เคยออกมาจากหุบเขาจนกระทั่งในวันนี้ เขาได้เห็นเมืองอยู่ตรงหน้า เพียงแค่ข้ามแม่น้ำไปจักรวรรดิใหม่ก็จะถือบังเกิด เวลาได้เลยผ่าน จนมาร์ตินได้ฟื้นคืนสติณโรงพยาบาล โชคดีที่มีคนมารับเข้ามา เมื่อลืมตาตื่นเขารีบเอ่ยปาก ว่าพวกมันโดนกำจัดหรือยัง มีตำรวจหรือทหารไปจัดการพวกมันไหม ซึ่งตำรวจก็บอกว่าคนนั้นแหละอสุรกาย ซึ่งมาร์ตินไม่เข้าใจ เขาได้เอ่ยถามว่าเพื่อนของพวกเขารอดมาไหม ฮันน่าล่ะ ฮันน่าแฟนผม มีใครไปรับหรือเปล่า ตำรวจก็บอกใช่ พวกเราเจอศพเพื่อนนายทั้งหมด รวมถึงฮันน่าด้วย ฮันน่าโดนปาดที่คอ ด้วยขวานอันใหญ่ และในที่เกิดเหตุ เราก็เจอขวานที่มีลายนิ้วมือของนายด้วยมาร์ติน คงไม่ต้องบอกว่าต่อไปนายจะไปอยู่ที่ไหน คุกรอนายอยู่ถึงแม้มาร์ตินจะเล่าในสิ่งที่เขาเจอแน่นอนไม่มีใครเชื่อใครเล่าจะเชื่อเรื่องผีดิบหรือซอมบี้ด้วยความร้อนรนของมาร์ตินเขาพูดออกมาอย่างบ้าคลั่งมองแค่นี้ก็ดูออกว่าสมองได้รับการกระทบกระเทือนไม่ก็บ้าไปแล้วตำรวจบอกว่ารอหน่อยเดี๋ยวก็จะมีรถ วี ไอ พี พาคุณไปที่คุกคุณหมอได้บอกกับมาร์ตินว่าเรารักษาแขนของคุณให้เรียบร้อยแล้วตอนที่เราเจอคุณมีหิมะปกคลุมทำให้ยังสามารถคงสภาพชิ้นส่วนของร่างกายถึงแม้มันจะซีดเซียวเละๆไปหน่อยแต่เราก็ต่อกลับมาให้คุณได้ซึ่งนั่นก็ทำให้มาร์ตินอึ้งนั่นก็เพราะว่ามือขวาบนรถไม่ใช่มือของเขามันเป็นมือของปีศาจไอ้ซอมบี้พันเอกเขากรีดร้องทุรนทุรายอาละวาดกระชากมือออกมาจากกุญแจราวกับว่ามือขวานี้มีกำลังมหาศาลถึงแม้ตำรวจจะห้ามแต่ก็โดนอัดหน้ามาร์ตินใช้มีดจากการกับหมอตายเป็นคนหนึ่งอย่างไม่ทันตั้งตัวเขาไม่สามารถสั่งการมือขวาได้ดังใจเหมือนกับว่ามันพร้อมจะอาละวาดตลอดเวลาโชคดีที่หมอและพยาบาลที่เหลือรั้งตัวเขาก่อนจะฉีดยาสลบไม่ฉะนั้นมันก็คงแย่ยิ่งกว่านี้ตัดภาพมาที่พันเอกหลังจากที่มันสามารถข้ามแม่น้ำมามันก็เริ่มรุกรานหมู่บ้านจากบ้านพักของคนแก่ไล่ฆ่าอย่างไร้ปาณีก่อนที่มันจะตามหมอของกองทัพมาเพื่อรักษาแขนซึ่งหมอก็พอมีอะไรอยู่บ้างนั่นคือแขนของผู้ชายที่หนีรอดไปแขนขวาของมาร์ตินนั่นเองการประสานแขนเป็นไปด้วยอย่างง่ายดายด้วยฤทธาและอานุภาพของซอมบี้ทำให้สองกล้ามเนื้อต่อติดภายในชั่วพริบตาเมื่อร่างกายครบองค์ประกอบไอ้พันเอกมันก็มาอย่างที่สุสานสุสานทหารในสงครามที่ไร้ญาติและขาดมิตรมันมาเพื่อใช้พลังของตนกำหมัดทุบพิภพปลดปล่อยพลังสำแดงเดชเพื่อเรียกฟื้นคืนชีพสหายที่ร่วมรบแต่แล้วมันกลับไม่สำเร็จผลนั่นก็เพราะว่าศพในสุสานมันไม่เหลือซากแล้วไม่สามารถฟื้นคืนชีพคนเหล่านี้ได้แต่พันเอกก็ยังพอมีวิธีที่จะทำให้กองทัพของเขายิ่งใหญ่มากขึ้นในเมื่อเรียกสหายเก่าไม่ได้ก็ต้องหาสหายใหม่เพื่อทำให้กองทัพของเขายิ่งใหญ่มากขึ้นเริ่มจากบาทหลวงผู้เคราะห์ร้ายพันเอกไม่เกรงกลัวต่อพระเจ้าถึงแม้จะอยู่ในโบสถ์มันก็ยังสามารถไล่ฆ่าได้เมื่อฆ่าสำเร็จเขาก็ใช้มือซ้ายสัมผัสไปที่หน้าและปล่อยออร่าแปลเป็นบาทหลวงผู้นี้ให้กลายเป็นบริวารของมันซึ่งภาพเหล่านั้นมาร์ตินก็เห็นผ่านความฝันเขาสะดุ้งตื่นในยามวิกาลราวกับว่าชิ้นส่วนร่างกายมือขวาของเขาทำให้เขาเห็นว่าไอ้พันเอกมันทำอะไรอยู่ซึ่งณตอนนี้เขาก็ขยับเขยื้อนไม่ได้ร่างกายถูกพัฒนาการเอาไว้อย่างแน่นหนาเพราะว่าตอนกลางวันเขาเผลอฆ่าหมอไปแล้วจู่ๆก็มีเด็กคนหนึ่งแวบมามาด้วยความเจ๋งโทษนะพี่ผมแอบเข้ามาพอดีเห็นว่าแขนพี่มันเจ๋งดีถึงแม้มันจะน่าคลื่นไส้ไปหน่อยขอถ่ายรูปได้ไหมมาร์ตินก็งงเหมือนกันจนเด็กคนนั้นบอกว่าผมอะติดตามเพจของนักล่าซอมบี้และถ้าใครเจอเบาะแสของซอมบี้เขาจะให้ตังค์ฟรีๆเลยพี่แขนพี่เหมือนซอมบี้มากเอาหน้าขอถ่ายรูปนิดเดียวมันเจ๋งมากเลยนะไม่เคยเจอแขนแบบนี้มาก่อนเลยมาร์ตินก็สนใจ ไอคนพวกนี้มันอยู่ไหนอะติดต่อได้ไหมให้เขามาที่นี่ตอนนี้ได้เลยหรือเปล่าพอดีมีซอมบี้ให้จัดการเด็กคนนั้นก็ตื่นเต้นพี่เจอซอมบี้มาจริงเหรอเจอที่ไหนมันดุร้ายหรือเปล่ามีเลือดออกมาจากปากไหมอะเห็นเด็กคนนั้นตื่นเต้นมาตินเลยหลอกให้เด็กคนนั้นช่วยปลดเชือกให้หน่อยเดี๋ยวพี่จะเอาช็อกโกแลตให้เคลือบคาราเมลด้วยนะคาราเมลสามชั้นเลยเด็กก็ร้องว่าเจ๋งเอามาเอามาเดี๋ยวผมช่วยทอดเมื่อถอดเสร็จเด็กคนนั้นก็ถามว่าช็อกโกแลตอยู่ไหนมาตินก็บอกว่าเรื่องโกหกมันไม่มีหรอกแต่เด็กก็เร้าหรือช็อกโกแลตอะบี้ช็อกโกแลตจะเอาช็อกโกแลตมาตินเริ่มรู้สึกรำคาญเพียงแค่เขาคิดมือขวาก็ขยับจับตัวเด็กคนนั้นโยนลอยไปผ่านหน้าต่างแน่นอนว่ามาตินไม่ได้ตั้งใจไม่คิดว่าแขนขวาจะตอบสนองเร็วขนาดนี้เขารำให้ที่ทำให้หนูน้อยตายคามือเลยปีนป่ายลงไปช่วยพยายามจะปั๊มหัวใจแต่ก็เผลอกดแรงจนทำให้หน้าอกฉีกคุมมือขวายากจริงเว้ยณบัดนั้นตำรวจได้เห็นว่ามาตินทำอะไรกับเด็กซึ่งเขาต้องรีบวิ่งหนีแต่มือขวาของเขาก็จับรถคันหนึ่งเอาไว้ในขณะที่โดนตำรวจไล่ล่าก่อนที่มือขวาจะคว้าดาวบนเมอร์เซเดสปาแสกหน้าตำรวจเปรี้ยงเดียวมันก็ตายและมือขวาก็ได้ต่อสายตรงรถคันนั้นทำให้สตาร์ทติดและทำให้มาตินได้หนีไปต่อไม่รู้ว่ามือขวาที่เขาได้มามันคือพรสวรรค์หรือคำสาปกันแน่แต่แล้วไม่นานโทรศัพท์ของเด็กน้อยคนนั้นก็ได้ดังมาตินเลยรับสายปลายสายพูดว่าสวัสดีผมชื่อเดนนิเอลฮัฟเฟเนนหน่วยล่าซอมบี้ขอสายบ๊อบบี้หน่อยมาตินก็กล่าวเสียใจบ๊อบบี้ตายไปแล้วโดนซอมบี้ฆ่ามาตินรีบแจ้งกับหน่วยงานล่าซอมบี้ว่าเขาไปเจอสิ่งใดมาซึ่งหน่วยงานก็ถามว่ามีใครโดนกัดหรือเปล่ามาตินก็ตอบว่ากัดแต่คนที่โดนกัดตายกันไปหมดไม่เห็นกัดและกลายเป็นซอมบี้หน่วยงานล่าซอมบี้เลยบอกงั้นก็แสดงว่ามันไม่ใช่ซอมบี้ธรรมดามันทั้งหิวกระหายและแกร่งกล้าต้องใช้หน่วยงานมืออาชีพไปจัดการซึ่งมาตินก็บอกพิกัดหวังว่าพวกเขาจะมาอย่างเร็วไวโดยที่หารู้ไม่ว่าหน่วยงานที่เพิ่งคุยเป็นแค่เด็กเนิร์ดสามคนที่คลั่งเรื่องซอมบี้ซึ่งประกอบไปด้วยเดนิเอลเบลกและโมนิก้าถึงแม้จะเป็นเด็กที่แสนธรรมดาแต่เมื่อจิตใจกล้าแกร่งและมีปณิธานว่าจะล่าซอมบี้ให้ตายถึงแม้ต้องนั่งเครื่องบินข้ามซีกโลกไปพวกเขาก็พร้อมเอาละทุบกระปุกเอาตังไปซื้อตั๋วตัดภาพมาที่สอนอเล็กๆที่ตำรวจได้ทราบข่าวถึงเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นในเมืองและเช่นเคยตำรวจไม่แยแสคดีเล็กๆจนได้รู้ข่าวเรื่องของนายคนหนึ่งที่ฆ่าเด็กและตำรวจเมื่อคืนซึ่งมันก็เป็นฆาตกรที่ฆ่าเพื่อนและแฟนของมันนามว่ามาตินตำรวจเลยออกคำสั่งไล่ล่าแต่ไม่ใช่ตอนนี้นะขอกินกาแฟก่อนทำงานเชื่องช้าตามภาษาตำรวจตัดภาพมาที่หน่วยล่าซอมบี้พวกเขาได้ลงเครื่องมายังประเทศแห่งนี้แล้วเดนเนียลใช้ความเป็นเด็กเนิร์ดของเขา search หาที่อยู่ของมาตินแต่ก่อนจะไปเจอเขาพวกเราต้องทำอะไรสักอย่างเบลกก็บอกต้องเข้าห้องน้ำปวดมากเลยตอนนี้โมนิก้าก็ตอบว่าไม่ต้องกินก่อนกองทัพต้องเดินด้วยท้องเดนเนียลก็บอกว่าไม่เว้ยไม่ใช่ตั้งกินตั้งขี้แหละไปหาอาวุธกันซึ่งที่ที่พวกเขาไป นั่นคือร้านขายอุปกรณ์การเกษตรมีทั้งเลื่อยไฟฟ้าค้อนเคียวเลือกเยอะเช่นนี้ตอนจ่ายตังก็รอคิวนานไปเลยแต่ก็นะสุดท้ายก็พร้อมรบตัดภาพมาที่มาตินเขาได้มาอย่างสถานที่หนึ่งซึ่งมันเป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับทหารนาซีเก่าเพื่อค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับพันเอกเฮกซัมแน่นอนเขาต้องเปลี่ยนเสื้อซะก่อนเขารีบดิ่งตรงไปที่นั่นด้วยความร้อนรนเลยไปชนไหล่นักท่องเที่ยวแขนขวาของเขาอยากจะฟาดมันใจจะขาดแต่มาตินก็พยายามสั่งการว่าเย็นเอาไว้แขนและแล้วเขาก็ได้เจอกับหนังสือพิมพ์ว่าโดยประกาศจับตัวเขาที่กลายเป็นคนร้ายหลบหนีงานหยาบเลยโดนไล่ล่าจากทั้งผีและทั้งคนซึ่งมาตินก็หารู้ไหมว่าตอนนี้กองทัพของพันเอกเฮกซัมกำลังจ้องมองเขาอยู่จากหน้าผาที่แสนสูงชันมาตินเข้าไปในพิพิธภัณฑ์และไปถามพนักงานว่าโซนยุคสงครามอยู่ที่ไหนพนักงานก็ไม่ตอบเหมือนกับว่ากำลังนั่งหลับแขนขวาของเขาเลยขยับไปปัดหนังสือพิมพ์ออกทำให้พนักงานตื่นซึ่งนั่นก็คือเกลนเกลนได้เห็นหน้ามาตินก็เอะใจคุ้นๆว่าเหมือนเคยเห็นซึ่งมันก็เป๊ะเลยไอ้นี่มันคนร้ายในหนังสือพิมพ์มันไม่ทันจะแจ้งความมาตินก็ข่มขู่บอกว่ามีเรื่องด่วนเล่าไปนายก็ไม่ฟังไหนขอข้อมูลเกี่ยวกับเฮกซัมหน่อยเกลนก็บอกว่าอยู่ชั้นสองมาตินเลยขู่นางให้พาไปซึ่งที่นี่มีข้อมูลเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของสงครามโลกซึ่งพันเอกเฮกซัมได้รับมอบหมายจากฮิตเลอร์ให้บุกมายึดครองที่นี่ถ้าใครไม่เข้าร่วมก็ฆ่ามันให้หมดซึ่งอาณาเขตที่มันต้องจัดการมีอยู่กว้างขวางไม่ใช่แค่บนเทือกเขามันรวมถึงที่ราบสูงและหมู่เกาะต่างๆซึ่งนั่นก็แปลว่าถ้ามันลงมาจากหุบเขามันต้องข้ามแม่น้ำยึดของเกาะเล็กๆสองสามแห่งและดิ่งตรงมาทางนี้แสดงว่ามันกำลังจะมามันมาหรือยังวะไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มก็บอกว่าฉันไม่ใช่หนุ่มฉันคือสาวนามว่าเกลนเกลนยังไม่เข้าใจว่ามาตินพูดถึงอะไรไม่มีซอมบี้บ้าบอเสียหน่อยจนกระทั่งพวกเขาทั้งสองได้ยินเสียงกรีดร้องดังมาจากด้านล่างนั่นแหละใช่เลยฝูงกองทัพของซอมบี้เริ่มล่าอาณาเขตมาถึงที่นี่แล้วแรกๆก็ไม่เชื่อตอนนี้เกลนเชื่ออย่างสนิทใจว่าซอมบี้มีจริงเห็นมันฆ่าคนก็ทำให้เขาอ้วกแทบพุ่งยังไม่พอนะมันยังลากลำไส้คนใช้เป็นท่อเอาน้ำมันจากรถบัสมาใส่รถถังพวกมันได้อาวุธใหญ่ไปแล้วแถมพันเอกยังสั่งลูกน้องว่าฆ่าคนพอให้ตายอย่าทำลายเป็นชิ้นๆนั่นก็เพราะว่าคนที่ตายมันสามารถชุบชีวิตมาเป็นซอมบี้มาเป็นข้าทาสบริวารของมันได้อีกนี่มันงานเกณฑ์ทหารสร้างทหารใหม่อยู่นี่ว่าและมันกำลังจะเข้ามาต้องซ่อนที่ไหนที่นี้พันเอกกับลูกน้องได้บุกเข้ามายังพิพิธภัณฑ์โดยที่ไม่ทันได้มองว่าหุ่นที่ยืนอยู่สองตัวไม่ใช่หุ่นอยู่จริงๆพันเอกได้มาอ่านประวัติศาสตร์ทำให้มันยังเข้าใจแผนการที่นายใหญ่ฮิตเลอร์ได้สั่งการไว้ยังค้างคายังไม่สำเร็จลุล่วงและมันก็ได้แผนที่ไป ก่อนจะออกล่าอาณานิคมต่อ ซึ่งมาร์ตินและเกลนก็ได้ออกมาจากพิพิธภัณฑ์ ยังมีซอมบี้หลายสิบตัวยังอยู่ที่นี่ มาร์ตินเลยลองว่ามือขวานี้ทำอะไรได้บ้าง ก่อนหน้านี้เขาดูเหมือนจะสั่งการมันไม่ได้ แต่เริ่มเข้าใจการทำงานของมันแล้ว เลยใช้มือขวาของซอมบี้ที่ได้มาฟาดฟันพวกมันฆ่าไปตายทีละตัวทีละตัว นิ่มขนาดนี้มันคนหรือว่าขี้กันแล้ววะเนี่ย มาร์ตินไม่เคยคิดจะฆ่าใครถ้าไม่จำเป็น ถึงแม้เขาจะผ่านเหตุการณ์ที่เลวร้าย ใช่ว่าจิตใจของเขาจะโหด เมื่อเห็นคนตายนอนตาไม่หลับ เขาเลยใช้มือขวาลูบดวงตาทั้งสองของศพผู้นั้น โดยที่เขาก็หารู้ไม่ว่านั่นไม่ต่างอะไรกับการชุบชีวิต เมื่อศพคนนั้นตื่นขึ้น เขาก็สะดุ้งโหยงลุกขึ้นมาได้ไงวะ เมื่อกี้มึงก็ไม่ได้หายใจนี่ เขาเลยฟาดมันจนสลบ แต่ซอมบี้ตัวนั้นมันก็ยังไม่ตาย มันยังสามารถลุกขึ้น ซึ่งมาร์ตินก็เริ่มสังเกตว่ามันไม่โจมตีเรานี่หว่า แถมยังยิ้มหวานให้ด้วย แต่ก็ปั้งมีขวานลอยละล่องมา ซึ่งนั่นก็เป็นฝีมือของนักล่าซอมบี้อย่างเดนเนียล เดนเนียลเราร้อนใจ เพิ่งได้ฆ่าซอมบี้ครั้งแรก ก็ตื่นเต้นตื่นเต้น มันชิบหายเลยในเซลฟี่หน่อย เดนเนียลได้แนะนำตัวว่าเขาคือหัวหน้ากลุ่มนักล่าซอมบี้ รวมถึงเบลกและโมนิก้า พวกเขาได้ปรึกษากันว่าควรทำยังไงต่อดี มาร์ตินอัปเดตเรื่องราวที่เขาทราบมา ว่าตอนนี้พันเอกเฮกซัมต้องการล่าอาณานิคมแถวนี้ และเดนเนียลก็ได้เห็นพลังของมาร์ติน ไอ้หนุ่มที่โดนขวานมันยังไม่ตาย มันยังลุกมาขึ้นมาได้ และมันยังทำตามคำสั่งของมาร์ติน นั่นทำให้เดนเนียลปิ๊งไอเดีย ในเมื่ออีกฝ่ายคือทหารนาซี มันมีเป็นกองทัพ เราก็ต้องสร้างกองทัพของเราเหมือนกัน นั่นคือการชุบชีวิตเหล่าทหารปกปักดินแดน นี่คือร้อยโทสตาวารินจากกองทัพโซเวียต พวกเขาและทหารถูกจับเป็นเชลยอยู่ที่ครูซ พวกเขาเป็นนักโทษสงครามในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ พวกเขาถูกส่งมาที่เมืองใกล้ๆนี้ เพื่อใช้แรงงานในการสร้างถนน เมื่อสร้างเสร็จพวกเขาก็โดนกำจัด นักโทษทุกคนโดนประหารชีวิต ยิงเป้าไม่รอดเลยสักคน และคนที่สั่งการทำเรื่องนี้นั่นคือพันเอกเฮกซัน พวกเขาถูกฝังร่างกายยังไม่เน่าเปื่อยพอโดนแช่แข็งด้วยภูเขาน้ำแข็ง พวกเขาคงเฝ้ารอรอการแก้แค้นเดาว่าสักวันใดก็วันหนึ่ง แล้วมีคนเดียวที่จะปลุกเขาได้ คุณแล้วละมาติน พวกเราต้องแบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกไปสอดแนม ดูซิว่าพันเอกเฮกซัมนำทัพไปที่ไหน และทวงเวลาพวกมันให้ได้มากที่สุด หน่วยที่สองจะไปคืนชีพทหารโซเวียตกัน ซึ่งหน่วยนี้ประกอบไปด้วยเดนเนียล มาติน และน้องซองที่โดนขวาปักหน้าและยังไม่ตาย เดนเนียลสั่งให้ลูกน้องถ่วงเวลาพวกมันให้ได้มากที่สุด เดี๋ยวเขา มาติน และน้องซอมที่ยังไม่ตาย จะไปชุบชีวิตทหารโซเวียต เมื่อเดนเนียลขับรถไป เบลก เกลน และโมนิก้าก็มาคุยกัน ว่าเราจะถ่วงเวลาพวกมันได้ยังไง ในเมื่อมันมีทั้งรถถังไล่ฆ่าเด็กผู้ใหญ่เตะหมาตบแมวฆ่าไม่เว้นเลยสักคน และดูเหมือนว่าทหารพวกมันกำลังจะเพิ่มขึ้นด้วย ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ไปหามันก่อนเลยค่อยคิด ซึ่งไม่นานหลังจากที่กลุ่มสามคนออกไป ตำรวจก็ได้มาถึงอย่างที่เกิดเหตุซึ่งตำรวจก็หาคำตอบไม่ได้ว่าสิ่งนี้เกิดจากอะไรแต่โดยภาพจากกล้องวงจรปิดทำให้พวกเขารู้ว่าคนที่มาที่นี่ก่อนหน้านี้คือมาร์ตินไอ้ฆาตกรโหดในส่วนของสามเกลอเกรซเบลกและโมนิก้าก็ได้มาวางแผนกันพวกเรามีระเบิดปุ๋ยที่ทำขึ้นมาเองแต่จะใช้ระเบิดนี่มันก็ยากหน่อยเราต้องแบ่งกลุ่มพวกมันหล่อพวกมันให้เข้ามาใกล้แล้วใครล่ะที่จะเป็นตัวล่อสองสาวมองไปที่เกลนเกลนก็บอกว่าฉันก็สาวนะยะแต่สองสาวก็ปลุกปั้นให้เกลนนั้นสู้นี่เป็นบ้านเกิดนายหรือเปล่านายจะพร้อมเสียสละชีวิตเพื่อบ้านเกิดไหมนายต้องสู้สู้จนกว่าจะชนะไม่สู้วันนี้จะสู้วันไหนสู้เพื่อชาติไอ้หนุ่มกูไม่ใช่หนุ่มแต่เกลก็ยอมออกไปเผชิญหน้ากับพวกมันเพื่อเป็นเหยื่อล่อโยนหินใส่พันเอกก่อนจะวิ่งตามมาซึ่งพันเอกก็สั่งการให้ลูกน้องไล่ล่าแต่ไล่ล่าไว้แค่บางส่วนเท่านั้นพันเอกฉลาดพอที่จะแบ่งกองรบล่าคนคนเดียวจะใช้คนตั้งกองทัพทำไมในขณะที่เกลกำลังวิ่งวิ่งและวิ่งเบลกและโมนิก้าก็ทำการจุดระเบิดโยนใส่พวกมันดังปุ้มบ้างและก็ตุ้มจากการไพร่พลของมันทีละเล็กทีละน้อยซึ่งพันเอกก็รู้เลยว่านี่นั้นเป็นกับดักสามสาวกำลังเริงร่ากับแผนเบื้องหน้าที่สามารถทำได้สำเร็จโดยที่หารู้ไหมว่ารถถังกำลังเล็งเป้าหมายมาที่เขานัดแรกยิงใส่รถสามสาวไม่มีพาหนะเลยต้องวิ่งวิ่งเพื่อเอาชีวิตรอดซึ่งพันเอกก็ทำได้แค่ไล่ยิงไม่คิดจะไล่ตามต่อเพราะภารกิจเบื้องหน้าสำคัญยิ่งกว่าเสียเวลากับคนแค่สามคนมันไร้สาระในส่วนของมาร์ตินเขาฝันว่าเห็นฮันน่าแฟนที่เขารักใคร่มากที่สุดก่อนที่เขาจะลืมตาตื่นและถามกับเดนเนียลว่าเราอยู่ไหนแล้วเดนนี่ก็บอกว่ายังยังไม่ถึงและทำไมไม่ไปต่อล่ะเดนเนียลก็บอกว่ารถติดหลุมผมพยายามหลายรอบแล้วแต่ล้อไม่ยอมหมุนมาร์ตินเลยขอลูกน้องอย่างน้องซอกที่โดนขวานปักหน้ายังไม่ตายโดนทับนิดหน่อยคงไม่เจ็บหรอกนะเลยใช้ไข่ของน้องซอกรองรับล้อเอาไว้ซึ่งน้องซอกก็ยอมทำตามคำสั่งเจ้านายยังไม่ขัดขืนเลยถึงแม้จะร้องโอดโอยด้วยความเจ็บแต่สุดท้ายรถก็ออกมาจากหลุมได้ยอมใจความซื่อสัตย์ของน้องซอกจริงๆซึ่งนั่นก็ทำให้พวกเขามาถึงจุดหมายใต้หุบเขาที่เคยเป็นแม่น้ำมาก่อนมาร์ตินก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแต่เมื่อเขาเหลือบมองไปที่แขนขวาแขนก็ขยับขึ้นมาเองมันชูขึ้นไปบนฟ้าและฟาดกำปั้นลงใส่พื้นดินอย่างรวดเร็วไม่นานลำแสงสีฟ้าก็ได้ปลุกคืนชีพทหารโซเวียตเก่าซึ่งนำทัพมาด้วยร้อยโทสตาวารินร้อยโทมหามาตินและเรียกเขาว่าเจ้านายทีนี้กองทัพก็พร้อมประจำบานในเช้าวันต่อมากองทัพของพันเอกเฮกซัมก็บุกทำลายบ้านเมืองชาวบ้านก็แจ้งตำรวจว่ามีปัญหาตำรวจก็เตรียมไพร่พลจัดเตรียมอาวุธเพื่อไปเผชิญหน้าไม่รู้ว่าเจอกับอะไรกันแน่ได้ข่าวว่ามันเป็นแก๊งใส่ชุดทหารเก่าในเมื่อมันสร้างความวุ่นวายเราจะไปยุติตำรวจถีบประตูสอนอเพื่อจะออกไปแต่ประตูก็ไม่ยอมเปิดเอาซัตตะคิวแดกทำเป็นเท่ แต่ก็ต้องให้ลูกน้องมาปฐมพยาบาลเสียเวลาไปหลายโขเลยในขณะที่พันเอกเฮกซัมกำลังรวบรวมไพร่พลล่าอาณานิคมพร้อมกับรถถังของมันก็ได้มีสามหนุ่มมาขัดขวางนั่นคือมาตินผู้มีแขนขวามหาปลัยเดนเนียลหัวหน้าหน่วยล่าซอมบี้และน้องซอกที่ยังยืนไม่ค่อยตรงมาตินตะโกนว่าแกไม่สามารถพิชิตที่นี่ได้หรอกเพราะมาตินมีอาวุธขนาดใหญ่นั่นคือแขนขวานี่พันเอกก็คิดถึงแขนของตนและโดยพลานุภาพของแขนขวานี้มาตินได้เชิญเพื่อนเก่าแกมาหานั่นคือคู่อริเก่ากองทัพของโซเวียตได้เวลาประหน้ากับนาซีเมื่อไพร่พลพร้อมแม่ทัพทั้งสองก็สั่งโจมตีที่นี่กลายเป็นสนามรบอย่างรวดเร็วร้อยโทจ้องหน้าพันเอกคนที่สั่งยิงเป้าเขาเขามาพร้อมที่จะล้างแค้นเลยดิ่งตรงไปอย่างไม่รีรอไม่นานตำรวจก็ได้มาถึงเมื่อเขาได้เห็นสนามรบก็ตกใจและงงงวยว่านี่มันอะไรไม่ทันจะทำอะไรจู่ๆรถถังก็ขับเคลื่อนมาจะออกไปก็ไม่ได้เพราะรถจอดซ้อนกันอยู่ทำให้โดนทับตายไปกว่าครึ่งในขณะที่สนามรบกำลังเมามันฝ่ายนาซีมีแพทย์สนามใครที่บาดเจ็บก็สามารถรักษาได้อย่างรวดเร็วมีแผลที่ท้องก็ใช้กองฟางแปะขาหักก็ใช้ไม้ดูดซ่วมไปแทนณตอนนี้พันเอกเฮกซัมและร้อยโทสตาร์วินได้ประจันหน้ากันโดยทั้งสองนั้นมีฝีมือและต่อกรกันอย่างเมามันแลกหมัดกันหนึ่งสองด้วยร่างกายนี้ทุบเท่าไหร่ก็ไม่ตายตำรวจแทนที่จะเข้าไปช่วยเหลือกลับหลบซ่อนตัวไม่รู้จะเข้าข้างฝั่งไหนพวกบ้าที่ใส่ชุดเยอรมันหรือพวกบ้าที่ใส่ชุดรัสเซียแดเนียลเองก็ใช่ย่อยถึงแม้เขาจะเป็นเด็กเนิร์ดแต่เมื่อได้จับขวานก็ไม่ต่างอะไรกับเทพเจ้าทอฟาดฟันซ้ายขวาฆ่าไม่เลี้ยงเลยแถมเขายังมีน้องซอกที่คอยเข้ามาช่วยเหลือในยามวิกฤตน้องซอกก็สู้เก่งพอตัวเลยมาตินเองที่มีแขนอภินิหารต่อยทีเดียวใครๆก็ร่วงไม่นานนับจากนั้นเบลคเกลนและโมนิก้าก็ได้มาถึงยังสนามรบมาร่วมตะลุมบอลไปด้วยกันต่อยกันอีลุงตุงนางในส่วนของพันเอกและร้อยโทตอนนี้ดูเหมือนว่าร้อยโทจะได้เปรียบร้อยโทสตาร์วิงที่มาพร้อมกับความเครียดแค้นกำลังจะเผด็จศึกแต่พันเอกก็มีลูกน้องมาช่วยเอาไว้มาลอบตีร้อยโทจากด้านหลังก่อนจะเข้ามารุมไหนบอกว่าตัวตัวไม่ลูกผู้ชายนี่หว่าร้อยโทโดนหักแขนบิดคอกระชากคอหอยเมื่อร้อยโทสิ้นชีพลูกน้องของเขาก็หมดอายุขัยไปตามๆกันนั่นทำให้หน่วยล่าซอมบี้เข้าใจว่าหัวหน้าคือตัวที่ขับเคลื่อนลูกน้องถ้าหัวหน้าตายกองทัพก็ไม่เหลือพันเอกเฮกซัมก็ไม่ต่างกันต้องจัดการตัวหัวหน้าหัวหน้าของมันเท่านั้นมาตินเลยไปหาพันเอกเฮกซัมใช้ร่างกายกระแทกมันฟาดกับผนังทะลุตัวบ้านคนอื่นไม่ต้องเดี๋ยวพี่เองพันเอกและมาตินประจันหน้ากันอยู่ที่ห้องครัวแลกหมัดกันไปมาแดเนียลเองก็ปิ๊งไอเดียเขาคิดจะยึดครองรถถังเพราะนี่คืออาวุธหลักในสงครามในคราวนี้เลยพยายามปีนป่ายบุกเข้าไปในนั้นโดยที่ไม่ทันจะคิดว่าในนี้จะมีคนเยอะถึงสาม สามรุมหนึ่งเอาละเข้ามาส่วนเกรกเบลกและโมนิก้าตอนนี้ต้องต่อสู้กับซอมบี้ทั้งกองทัพเพราะว่ากองทัพของพวกเขานั้นแทบจะไม่เหลือเลยแต่ก็นะต้องปลุกหัวใจเสือสาวสามประสานรวมใจ ฉันคือเกรกแคทเนตแห่งเมืองนี้ฉันจะไม่ยอมให้ใครมารุกรานไม่ทันที่เคลกจะพูดจบก็โดนปักเข้าที่คอแล้วตายไปอย่างนิ่มนวลทิ้งให้เบลกและโมนิก้าต้องรำไห้อยู่ในส่วนรถถังแดเนียลจัดการพวกมันได้หนึ่งรายรายที่สองและรายที่สามถึงแม้จะยากลำบากแต่ก็สามารถยึดของรถถังนี้ได้ก่อนจะขับไปหาพันเอกเพื่อจัดการไอ้ตัวหัวหน้าเขาพุ่งชนเข้าไปในบ้านหลังนั้นบ้านที่มีมาตินและพันเอกเฮกซัมอยู่ทั้งสองโดนเกี่ยวมาบนรถถังมาตินยังคงแลกหมัดกับพันเอกกันอยู่ไม่รู้ว่าต้องต่อยไปกี่หมัดมันถึงยอมตายอาวุธก็ไม่มีติดตัวเดนเนียลที่เรียนรู้การขับรถถังเขาได้ไปพุ่งชนกับรถคันหนึ่งทำให้มาตินลอยและเลี้ยวตกลงไปตอนนี้พันเอกกำลังพร่ำตามภาษาตัวร้ายว่าเขาจะไปชิดดินแดนแห่งนี้ตามคำสัตย์ปฏิญาณที่เขาเคยกล่าวต่อหน้าฮิตเลอร์โดยที่ไม่ทันระวังว่าตอนนี้กระบอกปืนใหญ่ได้เล็งมาที่หัวและก็ตูมระเบิดหัวมันเมื่อสิ้นหัวหน้าหัวน้องก็ไม่อาจอยู่ต่อพวกเขาคว้าชัยในการสงครามในครั้งนี้กลุ่มนักล่าซอมบี้เด็กเนิร์ดทั้งสามและมาตินอยู่รอดกันอย่างปลอดภัยราวกับว่าสิ่งที่ทำเป็นดังปาฏิหาริย์ท้ายที่สุดมาตินเลือกที่จะไปหาฮันนาแฟนสาวที่เขารักและใช้พลังจากแขนขวาปลุกแฟนสาวให้ฟื้นคืนชีพทั้งสองได้เจอหน้ากันอีกครั้งฮันนารีบเข้ามาสวมกอดมาตินก็จูบเธอโดยไม่รังเกียจแม้แต่เล็กน้อยก่อนจะกลับไปกระหน่ำกันที่รถมีความสุขกันตามภาษาคู่รักซึ่งมาตินก็ไม่ทันสังเกตว่าเขายังมีน้องซอฟข้าทาสบริวารที่มีความสุขที่เห็นหัวหน้ากำลังบันเทิงและแล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลง Dead Snow ภาคสองได้รับคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ หกจุดแปด เต็ม สิบ คะแนนเช่นเคยหากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย